คุณผกาบอกว่าปวดหลัง ต้องรักษา อาการนี้อย่างไรดีนะครับคุณผกาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวกาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
สวัสดีค่ะ 61ค่ะ
ครับ ปวดยังไงฮะอาการ
ปวดร้าวลงไปข้างล่างหรือเปล่า
คือ ใช่ค่ะ คือเวลาเดินนะคะ จะปวดตั้งแต่ช่วงเอวลงไปถึงสะโพกแล้วก็หัวเข่าแล้วค่ะ แล้วก็ไปปลายเท้าจะชานะคะ
โอเค
อืม
อันนี้มัน เกิดขึ้นจาก กระดูกสันหลัง มันมีหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วมันคงจะโดนกระแทกแล้วมันปิ้นหรือมันแตกไปกดเส้นประสาทนะ
อืม
แล้วนี่ไปตรวจรักษาที่ไหนมาหรือยัง
ค่ะ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสิรินธรนะคะที่อ่อนนุชกรุงเทพเนี่ยค่ะ
โอเค คุณหมอเขาบอกเป็นโรคอะไรเนี่ย
คุณหมอยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะเพิ่งไปตรวจมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ คุณหมอให้ยามา
ครับ
เดี๋ยวทีมงานช่วยเอา
ทาน
เทปที่แนะนำเรื่องการออกกำลังกายปวดหลังปวดเอวยืดเหยียดปวดหลังปวดเอวผมมาหน่อยหนึ่ง ในชั้นนี้ก็คงจะต้องบรรเทาตัวเองด้วยการทำการกายภาพบำบัดตัวเองด้วย การยืดเหยียด4ท่านะ
อ่า
ค่ะ
ผมก็ไม่ยอมผ่าตัดผมก็เป็นเนี่ย <laughs> ผมทำทุกเช้า เมื่อวานนี้นั่งทำงาน8ชั่วโมงอะปวดหลัง
ค่ะคุณหมอ
ครับ
มากเลย
ค่ะแต่พอถ้าเวลาแบบนอนก็ยังปวดนะคะเวลาแบบช่วงสะโพกเนี่ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
อืม
คือเดี๋ยวผมจะให้ทำกายภาพบำบัดเพื่อ แยกกระดูกสันหลังที่มัน กระแทกกันให้มันยืดออกจากกัน มันจะได้ไม่กดเส้นประสาทก่อนแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันจำเป็นต้องผ่าตัดเอาหมอนรองกระดูกที่มันปิ้นออกมาไปกดประสาทก็ต้องท
อ๋อค่ะ
ำหมอกระดูกเขาจะไปเอาออกให้นะเขาจะต้องทำนัดไปทำซีทีสแกน
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ผ่าตัดออกไป
เขานัดเอ็กซเรย์อะค่ะเอ็กซเรย์ค่ะ
โอเค ในชั้นนี้คุณจะต้องทำท่า อย่างที่ผมขึ้นมาให้ดูเนี่ยเลื่อนไปเร็วๆนิดอันนี้เนี่ยคุณต้องทำท่าพวกนี้ไปเรื่อยๆนะอันนี้ warm up ก่อนเรื่องเข่าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะต้องไขว้เป็นเลข4ตั้งขาขึ้นแล้วไขว้เป็นเลข4เหมือนนั่งไขว่ห้างนะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยตั้งขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็เอานี่วางเห็นไหมเห็นภาพไหมทีวีอ่ะ
ไม่ ไม่เห็นครับไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เห็นเพราะว่า เป็นให้จินตนาการเอาครับคุณหมอ
ค่ะค่ะ
โอ้เดี๋ยวทำไงดีผมอยาก
ค่ะ
คุณหมอต้องอธิบาย
ให้คุณเปิดทีวีหรือว่าเปิด Facebook ไม่เป็นไรเอาไม่เห็นไม่เป็นไร <laughs> เอางี้เดี๋ยวทีมงานก็
ให้
เอางี้เอาง่ายๆเดี๋ยว
พี่ปากกา
คุณไป
ค่ะ
เปิด YouTube อืม
เปิด YouTube
ค่ะ
เปิดเป็นไหม
เป็นค่ะ
อ่ะไปพิมพ์คำว่าหมอพรเทพยืดเหยียด
ค่ะ
ปวดหลังปวดเอว
ค่ะ
หมอพรเทพยืดเหยียดปวดหลังปวดเอว4ท่านะ
อืม
หมอพรเทพยืดเหยียดปวดหลังปวดเอว
ค่ะ
ก็ให้ทำทุกเช้า
เออ ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้รอหมอ ไปตรวจเพื่อผ่าตัด ถ้าจำเป็นนะ เอาละ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทีมงานที่ได้ขึ้นภาพเหล่านี้นะครับ
อ่า แล้ว คุณหมอคะคือขอสอบถามอีกครั้งอีกทีหนึ่งค่ะคือว่าแบบ
ครับ
ยาที่ทานเนี่ยยาไขมันเนี่ยอ่านที่ฉลากว่ามันจะมีส่วนแบบทำให้ปวดเมื่อย อะไรอย่างเงี้ยมีส่วนไหมคะ
ไม่มีส่วนครับคืออย่างนี้ยาลดไขมันยา
ค่ะ ค่ะ
รักษาโรคไขมันสูงเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กที่น่องและที่ฝ่าเท้าเนี่ย ปวดเป็นตะคริว
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะไม่เป็นกล้ามเนื้อตามหลังอะไรหรอกครับไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอคะ
มันจะเป็นตะคริวครับมันจะเป็นตะคริวคุณเป็นหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
บางคนก็ไม่เป็น
เคยเป็นค่ะแต่ช่วงนี้หายแล้วค่ะ
โอเคดีแล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าทานเนี่ยคือทราบมาว่าทาน แบบอยากลดน้ำหนักอะค่ะถ้าเราหิวเนี่ยเราจะทานเม็ดแมงลักได้ไหมคะ
ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้หายหิวนะ เวลาหิวมากๆคือน้ำตาลมันไม่พอ
คือไม่อยาก <chuckles> คืออยากลดน้ำหนักคืออยากให้ทานให้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำตาลมันต่ำอ่ะ โอเคได้เอางี้
จะทานอะไรได้บ้างอะ <chuckles>
ผมแนะนำหิวขึ้นมาเมื่อไหร่ยกน้ำขึ้นมากินสัก2
ค่ะ ค่ะ
แก้ว
ค่ะ
แล้วน้ำมันก็จะไปเซาะ กวาดเอาน้ำตาลกับไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดที่มันตกค้างอยู่ตรงนั้นนี้เอามาใช้ก่อน
ค่ะ
มันจะหายหิว
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วที่คุณจะกินเม็ดมังลักด้วยเนี่ยมันก็ต้องทำให้อยู่ท้องแต่ว่ามันก็จะไม่หายหิวอ่ะเพราะน้ำตาลมันไม่มาเนี่ย
อืม
มันก็หิวโซอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะเป็นลมอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แต่นี้วิธีการง่ายๆอันหนึ่งก็กินให้มันน้อยๆลงหน่อยกินให้มันอยู่ท้อง ไอตัวที่ช่วยคุณได้มากเวลาหิวโซเนี่ยคือกล้วยน้ำว้า
ค่ะ
กล้วยน้ำว้า1 ลูกนี่มี
ค่ะ
กลูโคส6 กรัม กินเข้าไปแล้วมันจะไปบอกสมองแล้วว่าฉันได้น้ำตาลแล้วหยุดหิวได้แล้ว
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วมันก็มีโป๊แป้งที่จะอยู่ท้องอยู่นานเลยล่ะ แล้วมันยังมีฟรุกโตสอีก6
อืม
กรัมจะถูกเปลี่ยนให้เป็นกลูโคสตามมา แล้วเราก็จะได้กลูโคสอยู่12
ค่ะ
กรัมแต่ทยอยเข้าไปสู่กระแสเลือดทันทีเลย6 กรัม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าคุณหิวจะจัดกล้วยน้ำว้าเลยนะ1 ลูกหาม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นๆถ้ากินกล้วยน้ำว้า1ลูกถึง2ลูกข้าวเย็นไม่ต้องกินก็จะลดน้ำหนักได้ด้วย
อ๋อแล้วถ้าเป็นไข่ต้มนี่ทานได้วันละกี่ลูกนะคะ
ได้ ไข่ต้มนี่ลดน้ำหนักเลยนะ
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมแนะนำเลยช่วงที่จะลดน้ำหนักนี่ไข่ต้ม2ลูกเช้า2ลูกเย็นเลย ได้4 ลูกเลย
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้า ตอนนี้ผมกำลังลดน้ำหนักอยู่นะข้าวเย็นผมไม่กินนะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
ผมกินโยเกิร์ตกับไข่ ต้ม1 ถึง 2ลูก
อืม
โอ้มันจะลดได้ ชัดแจ้งเลย
อืม
เนี่ย3 วันนี้ผมลดได้กิโลกว่าแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ค่ะ <laughs> อยากลดได้แบบนี้เหมือนกัน
คุณกิน
อืม
<laughs> ค่ะ
น้ำเยอะๆวะเช้าตื่นมา2แก้ว
ค่ะค่ะ
เย็น
ทานน้ำเยอะแล้วพอตอนกลางคืนก็เข้าห้องน้ำบ่อยอีกอะค่ะ
แล้วก็อย่าไปกินตอนหลังจาก6 โมงเย็นแล้วน้ำเยอะ
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ
ๆน้ำมันจะกลายเป็นปัสสาวะหมดภายใน4 ชั่วโมง
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในกระแสเลือด เป็นระยะระยะ
ค่ะ
6 โมงเย็นไปแล้วไม่จำเป็นไม่ต้องดื่มน้ำนะ
ค่ะค่ะ
กลางวันดื่มเต็มที่เลย10 แก้วไปเลย ลดน้ำหนักอย่างดีเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
เนี่ยสูตรลดน้ำหนัก น้ำ10 แก้ว
อ๋อ
น้ำไข่ต้ม
ค่ะค่ะ
ก่อนอาหารทุกมื้อ2 แก้วนะไข่ต้ม
ค่ะ
กล้วยน้ำว้า
ค่ะ
อืม
วิตามินเกลือแร่ได้ครบสมบูรณ์ แล้วก็กินโยเกิร์ตซอยเกิร์ตนัวพวกถั่วทั้งหลาย
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
แล้วมื้อสุดท้าย อย่างของผมเนี่ยเมื่อวานเย็นน่ะมื้อสุดท้าย 6:30
ครับ
ค่ะ
ผมควรจะต้องกินมื้อแรกเช้าวันนี้เนี่ย 10:30 ถึงจะห่าง16 ชั่วโมงแล้วเรียก IF แต่ผมทำไม่ได้ผมต้องรีบมาสถานี
ค่ะ
ผมก็กินตอน 8:30 เอ๊ะได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
อืม
6 โอ้ได้ 14 ชั่วโมง
6 ถึง 8 ไม่ครบ
มันก็ยังโอเคอยู่
อืม
ถ้าเกิน12 ชั่วโมงโอเคละ
ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าดีที่สุดคือ16 ชั่วโมงห่างกัน
ครับ
ถ้าคุณกินมื้อสุดท้าย
อ๋อ
ห่างจาก พวกวันรุ่งขึ้นห่างจากมื้อสุดท้าย16 ชั่วโมงเนี่ยมันจะกวาดเอาทุกอย่างที่ท่านกินไปทั้งวันเนี่ยเอามาเผาผลาญหมดใน16 ชั่วโมง
อืม
มันจะไม่สะสม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าคุณต้องฝึกนะฮะถ้าไม่ไหวก็
ค่ะ
อย่าไปฝืนค่อยๆขยายจาก12 ชั่วโมงเป็น13 14 15 16ค่อยๆขยายไป ไม่งั้นมันจะโทรมมากเพลียมากร่างกายปรับไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
เอานะขอให้
ค่ะ
ครับ
โชคดีประสบความสำเร็จ
ค่ะค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับคุณประกาครับครับสวัสดีครับ